สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากเรียนคอร์สภาษาอังกฤษระยะสั้น พร้อมสัมผัสบรรยากาศทะเลทรายที่เมืองดูไบในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ พี่ดรีมขอแนะนำโปรแกรม Summer Dubai ที่สถาบันสอนภาษาอังกฤษ ES Dubai เลยค่ะ สถาบันนี้มีนักเรียนหลากหลายชาติมาจากทั่วมุมโลก โรงเรียนอยู่บนตึกสูงใจกลางมหานครดูไบในย่านนิวดูไบ และอีกแคมปัสจะอยู่ที่มหาวิทยาลัยในเมืองดูไบค่ะ น้องๆ จะได้เข้าร่วมกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นการใช้ภาษาอังกฤษนอกห้องเรียน อย่างการทัศนศึกษาท่องเที่ยวนอกห้องเรียนค่ะ โปรแกรมนี้เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับนักเรียนอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี เรียนเพียงแค่ สาม ชั่วโมงต่อวัน ส่วนเวลาที่เหลือเราจะพาน้องๆ ไปทัศนศึกษา อย่างล่องเรือยอชต์ส่วนตัว Desert Safari และกิจกรรมต่างๆ ในเมืองดูไบค่ะ พักที่ไหน นักเรียนแคมป์จะได้เข้าพักในโรงแรมสไตล์โมเดิร์นสี่ดาว พร้อมอาหารสามมื้อ มีสระว่ายน้ำ และห้องออกกำลังกายในส่วนกลางให้ด้วย ถ้าสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามกับทางพี่ๆ Dream Abroad ได้เลยนะคะ
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใครใครก็ไปได้